พ่อแม่มีหน้าที่ในการ support ลูกในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะการเลี้ยงดู การให้การศึกษา ให้ความรัก ให้ความปรารถนาดีทุกๆอย่าง เพื่อที่จะทำให้ลูกไปสู่ทางที่ดีได้ พ่อแม่จะต้องมีหลักธรรมที่ชื่อว่าพรหมวิหารสี่คือมีความเมตตา รักใคร่ปรารถนาให้ลูกมีความสุข มีความกรุณาคือปรารถนาที่จะให้ลูกเนี่ยพ้นจากความเป็นทุกข์ มุทิตาคือมีความยินดีเมื่อลูกเราได้ดี มีความสุขเราควรที่จะยินดีกับลูก และสี่อุเบกขาคือรู้จักวางใจเป็นกลางไม่มีอคติต่อลูกของตนเอง พ่อแม่คนไหนที่มีพรหมวิหารสี่ต่อลูกแบบนี้ก็จะได้ชื่อว่าเป็นพระพรหมของลูก และเชื่อเถอะว่าถ้าเราดูแลลูกดี อบรมลูกอย่างดี ลูกไม่มีทางทอดทิ้งเราอย่างเด็ดขาด ส่วนลูกเมื่อได้รับการอุปการะ support ที่ดีจากพ่อแม่แล้ว ก็ควรที่จะตอบแทนท่านคืน ไม่ว่าจากการดูแลท่านด้วยปัจจัย 4 ดูแลท่านในเรื่องของจิตใจ ดูแลท่านในเรื่องของการพัฒนาสติ พัฒนาปัญญา พัฒนาจิตใจไปในทางที่ดีขึ้น